Full Sense คว้าแชมป์ครั้งแรกใน RoV Pro League 2025 Winter ชนะเลิศในรอบชิงชนะเลิศอย่างน่าตื่นเต้น แต่เหตุผลที่ทำให้ Full Sense ได้รับชนะนั้นมีอะไรบ้าง และว่าทำไมทีมนี้สามารถเข้าสู่ประวัติศาสตร์การแข่งขัน RoV Pro League ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ Full Sense ได้รับชนะในศึกนี้ การแข่งขัน RoV Pro League 2025 Winter จัดขึ้นในสโลแกน Beyond the Horizon ซึ่งเริ่มต้นการแข่งขันในรอบ Regular Season ตั้งแต่เดือนสิงหาคม และมีการเข้าร่วมของ 8 สโมสร E-Sport ดังๆนี้ Bacon Time PSG Sports Full Sense บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports E Arena Teller Hydra และ King of Gamers Club ซึ่งแข่งขันขับเคี่ยวกันเป็นเวลากว่า 8 สัปดาห์จนกระทั่ง 4 ทีมที่มีคะแนนสูงสุดจะได้ร่วมชิงชนะเลิศและนั่นคือ Bacon Time Full Sense PSG Sports และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports ในรอบชิงชนะเลิศทีม Bacon Time ที่เข้ามาด้วยคะแนนสะสมอันดับหนึ่งพบกับ Full Sense ที่เข้ามาด้วยความเป็นน้องใหม่ในลีกแต่ Full Sense ไม่เคยเป็นน้องใหม่ที่ไม่มีความพร้อมในแมตช์แรกทีม Bacon Time ก็ได้รับการโจมตีจาก Full Sense ที่เปิดเกมรุกและปิดเกมเร็วทำให้ Full Sense เอาชนะต่อเนื่อง 4 เกมติดต่อกันจนคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดทำให้ Full Sense ขึ้นแท่นเป็นแชมป์ทีมใหม่ของ RoV Pro League และได้รับเงินรางวัลสูงถึง 6 ล้านบาท และรางวัล Final Most Valuable Player FMVP ก็ตกเป็นของ Agetsive ผู้เล่นตำแหน่ง mid lane จากทีม Full Sense ที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในรอบชิงชนะเลิศ และได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีก 40,000 บาท Full Sense เป็นสโมสรน้องใหม่ในลีก RoV Pro League ของประเทศไทย ที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในรายการ RoV Pro League 2024 Summer แต่ในการแข่งขันฤดูกาลล่าสุดทีม Full Sense ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขัน โดยเฉพาะตั้งแต่ในรอบเก็บคะแนนครึ่งหลัง และสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายในสายบนได้เป็นครั้งแรก และก็ไม่ลืมการงัดฟอร์ม สุดเข้มและแผนเด็ดเหนือคู่แข่งทำให้ Full Sense ได้รับชนะแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ RoV Pro League การแข่งขัน RoV Pro League RPL เป็นลีกการแข่งขัน RoV ระดับอาชีพสูงสุดของไทย ซึ่ง RoV Pro League 2025 Winter เป็นการจัดการแข่งขันฤดูกาลที่ 16 และมีเงินรางวัลรวมสูงถึง 10 ล้านบาท มีผู้ร่วมงานออฟไลน์ตลอด 2 วันกว่า 30,000 คน และผู้ชมออนไลน์สูงสุดถึง 339,129 คน ซึ่งการแข่งขัน RoV Pro League จัดขึ้นปีละ 2 ฤดูกาล คือ RoV Pro League Summer และ RoV Pro League Winter ถ้าคุณพลาดการแข่งขันนี้หรือต้องการดูการแข่งขันอีกครั้งคุณสามารถรับชมบันทึกการถ่ายทอดสดย้อนหลังได้ที่ Facebook Garena RoV Tournament https://www.facebook.com/rotsports Facebook Garena RoV Thailand https://www.facebook.com/road YouTube Garena RoV Thailand https://www.youtube.com/c/greenroten TikTok Garena RoV Thailand https://www.tiktok.com/greenroten Instagram Garena RoV Thailand http://instagram.com/greenrover/ X Green Out Thailand http://twitter.com/greenoutpage และอย่าลืมติดตามเพจ Manager Gay https://www.facebook.com/managergay เพื่อรับข่าวสารวงการเกมที่สรุปไว้ให้ครบถ้วน เหตุผลที่ทำอา Full Sense ได้รับชนะนั้นมีอะไรบ้าง คุณคิดว่าเป็นแผนการเล่นที่ดีหรือเป็นการเล่นที่มีความเข้มข้น มาถามคำถามนี้กันในกลางคนรู้จักกันเถอะ คุณคิดว่าทีม Full Sense จะสามารถคว้าแชมป์อีกครั้งได้หรือไม่ มาทำการวิเคราะห์และพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันเถอะ